อึโอ้ยเบ่งอึดูดิ ว้ายเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละเพิ่งเคยเห็นเจือจูนเบ่งอึ อืดออกไหม อืดเอา ดูเขาทำท่าเบ่งเบ่งอื้อน่ารักเชียว จะออกไหมนะจะออกไหมนะ เอาจะออกไหมนะดูดูทำท่าใส่ตูดเอาจะออกไหมนะ <laughs> เอาไม่ออกอีก แหมเป็นไงล่ะ เจอ เจอแกล้งเขา อันนี้เจอเจอคุณปู่แกล้งบ้างไม่กล้าเลยหายแสบ พี่เขียดจะกินน้ำมันอ่ะ โอ้ยวิ่งมาหาวิ่งมาหา กินน้ำเปล่าเนี่ยอ่ะ ให้คุณปู่พากินน้ำดิ เก่งจังเลยกินน้ำ จะกรอกน้ำกินเอง อืม โอ้ทำท่าอื้อทำไมอื้อไม่ออกอะลูก อ่ะนั่นดูทำท่า โอ้ยโอ้ยออกไม่ออกออกไม่ออก อยากจะอื้อก็อยากอื้ออยากกินน้ำก็อยากกิน นั่นพี่เขียดอื้อไม่ออกอ่ะ
ไปออกไปแล้ว
โอ้ยดูท่าเบ่งอื้อโอ้ย อาเจือดูท่าเบ่งอื้อ เอาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ จนจะสามเดือนแล้วเพิ่งจะเห็น เจือจุนอื้อ โอ้ กินน้ำทางสายยางหน่อยแอบเป็นไง คุณปู่สอนไว้นะคะ นี่นางหยิบน้ำกินเองเดี๋ยวคุณปู่จะจะเอาน้ำให้เหลือน้อยนะคะบีบสายยาง เอออยากกินน้ำเหมือนแม่คุณปู่หนูอยากกินน้ำเหมือนแม่อ่ะเออ อืม เก่งจังเลยลูกกินน้ำสายยางได้แล้ว อ้าวอยากอึก็อยากอึ อ่ะอยากกินน้ำก็อยากกิน แม่ก็อยู่ไม่เฉยเลยอ่ะ โม คุณปู่คุณปู่ขาช่วยหนูด้วยอ่ะอ่ะ นางฉลาดขึ้นเยอะเลยเนาะ โม เดี๋ยวให้ลูกกินก่อนโมนะ เก่ง เก่งนะเนี่ย กินน้ำทางสายยางไปแล้ว
มือบีบไว้นี่
เออ
ให้น้ำใส่ค่อยๆ
ให้น้ำไหลค่อยๆ เก่งอ่ะ เห็นเขาทำอะไรก็อยากจะทำตามเขา นางชอบนะคะ เรียนรู้ตามแม่นะคะ แม่ทำยังไงก็จะทำตามแม่ โมนา มันเป็นจังใดนี่ฮะ ดูดูดู <laughs> กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พอแล้วมั้งเดี๋ยวจุก อ่ะให้คุณปูอาบน้ำให้หน่อยดิ ลาดตัวหน่อย <laughs> อาบน้ำตอนเช้าหน่อยลูก มอมเลยอ่ะ ไม่รู้ช้างหรือลูกหมา <laughs> วิ่งหนี อันแน่ แกล้งเขาดีนะ เจอคุณปู่แกล้งเป็นยังไงอ่ะ จำไหม จือบอ จือบอ อะจือบอ <laughs>
เบนนี่ก็กินบ่แล้ว
ดูดูจะอึไม่อึพี่เขียด เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เบน
โมนาอย่ายืนไอ้นี่ลูกนะ เมื่อคืนนี้นางโวยวายน่าดูนะคะ ประมาณตีสี่กว่าๆ จะอึจะออกแล้ว จะออกแล้ว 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 อึจะออกแล้ว จะออกแล้ว อึจะออกแล้ว <laughs> เอาออกแล้วหนึ่งก้อนนะคะ
ก้อนเบลอ
ก้อนเบ้อเร่อเลยเหมือนขี้เถ้าเลย เหมือนขี้เถ้าเด็กน้อยอ่ะ โอ้โห ออกแล้ว โอ้ เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย อยู่ด้วยกันมาทำคลอดด้วยกันมาเนี่ย เพิ่งจะเห็นอึนะเนี่ย นางกินน้ำน้อยไปเปล่าเลยอึแข็ง เบ่ง เบ่งอยู่นานอยู่พักใหญ่
หัว
เออ มีการฟ้าสายยงสายยางกินเองด้วยนะ
ไม่ไม่กินแล้วเลื่อนแล้ว
เล่นแล้วไม่กินแล้ว ให้แม่กินมั่งลูก
เออ
เออ เออ ดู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  <laughs> นั่น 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 โมนาเธอไม่ได้กินแล้วลูกเธอป่วน เดี๋ยวให้คุณปู่ล้างคอกให้สะอาดก่อนลูก ดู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  <laughs> ดูดูดูฝาสายยางวิ่งหนีเขา เจือเดี๋ยวล้างคอกก่อน เนี่ยเอาอีกแล้วปวดอีกแล้วดูดูดู เนี่ย แล้วปู่จะเสร็จไหมเนี่ย อืมอืมอืม ไม่เสร็จกันละมั้งคราวนี้ เดี๋ยวเรียกพี่ลามูกับลุงนายมานะ อ่าเดี๋ยวเจอสามลุมหนึ่งนะ ฮะ เปียกหมดแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> ไม่เอาเอา ดูดู ยอมที่ไหนนั่นน่ะความซนอ่ะดูดูดู <laughs> เจ๋ย โน่นไปดึงตรงนู้นแล้ว เจือ <laughs> นี่แน่นี่แน่ อืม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  ให้คุณปู่ล้างให้เรียบร้อยก่อนลูก เจอสายยางไม่ได้เขาเรียกเด็กสายยางเหรอ เจอปุ๊บที่วิ่งเขาใส่อะลากสายยางวิ่งหนีเขา อ่ะพี่เกียรติโอ้คันคัน ฉีดได้โอ้คัน คันดูคันดู <laughs> เอาเอา ฮะอาเจือ อาเจือเจือเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะเดี๋ยวสาย <laughs> เดี๋ยวสายยางเขาขาดลูก เดี๋ยวก๊อกเขาจะหักลูก เนี่ยเนี่ยดูดูดู ไอความที่ซนหางดุกดิกดุกดิกเนี่ย คุณคุณปู่เพี้ยตูดสักทีดิ อ่ะดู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 ไม่ยอมเลยนะ ซนจริงๆนะเนี่ย พัฒนาการนะคะของนางก็จะ ไปเรื่อยๆดูคุณแม่ทำอะไรก็จะทำแบบนั้น แต่ละเช้ามาก็มาดูความซนของสาวน้อยเจือจุนนะคะ ฝากติดตามเพจนะคะพี่พายแดนสยาม family ด้วย นะคะแล้วก็สาวน้อยเจือจุนนะคะลูกสาวของพ่อพายแดนสยามนะคะ คุณแม่ก็คุณแม่โมนาค่ะ